ปีนี้เพิ่มไปถึง 500 กว่าชีวิตค่ะ ปีนี้ก็เลยพอใหญ่กว่าเดิมนะคะ มีมินิคอนเสิร์ตด้วย มี Pride Talk ในวันเสาร์ด้วยสำหรับทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีความแตกต่างจากคนอื่น แตกต่างแต่เหมือนกัน ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ที่เกดและก็ Muse by Metheny ร่วมกับ Central World แล้วก็ UNDP นะคะ ได้จัดงานให้กับ PrideMonth ซึ่งวันที่ 1 มิถุนายนนี้เกดจองตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าเราอยากจะเป็นนะคะงานแรกของเดือนมิถุนาค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะได้มาแล้วนะคะ ปีนี้ก็ใหญ่กว่าเดิมนะคะ นอกจากปีที่แล้วเนี่ยเรายังจัดกันแบบเล็กๆ อบอุ่น โดยที่มีเพื่อนๆเซเลบมาประมาณ100กว่าชีวิตนะคะ ปีนี้เพิ่มไปถึง 500 กว่าชีวิตค่ะ ปีนี้ก็เลยพอใหญ่กว่าเดิมนะคะ มีมินิคอนเสิร์ตด้วย มี Pride Talk ในวันเสาร์ด้วยวันนี้ครั้งนี้ก็เลยต้องมีสปอนเซอร์เข้ามาร่วมด้วยค่ะ เราก็ดีใจเพราะว่ามีนักศึกษามาเดินด้วยนักเรียนของ Muse มาเดินด้วย หลายๆ คนถามว่าทำไม เกดทำทำไมใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเกิดมาก็คือเป็นกระเทยอะค่ะเปล่าหรอกพูดเล่น <laughs> จริงๆแล้วนะคะก็คือว่าเกดอยากให้ทุกคนรู้ว่า Pride อะค่ะ LGBTQ community ไม่ใช่สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม LGBTQ อย่างเดียวสำหรับทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีความแตกต่างจากคนอื่น แตกต่างแต่เหมือนกัน ใครที่ different ใครที่รู้สึกว่า unique ทุกคน unique หมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับทุกๆคนที่ต้องการความเท่าเทียมกันเนี่ยค่ะ that's why
ในมุมพี่เกดเองมีอะไรที่ปีนี้ดูมันดูมีความหวังมากขึ้นนะสำหรับผู้มีความหลากหลายเรามีอะไรที่เรารู้สึก
มีความหวังมากขึ้น รู้สึกว่า Pride มันตอนนี้มันไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ ต่างจังหวัดหลาย ๆ ที่หลาย ๆ สถาบันเริ่มจัดงานกันแล้วจัด parade ในเมืองใหญ่ ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องการความเท่าเทียมกันแต่เริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันยิ่งใหญ่มันคือหลาย ๆ คนในประเทศแล้วทั้งประเทศอะค่ะ ใช่
2-3 ปีมานี้เห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับมีคนเข้าใจมากขึ้นไหมหรือมีใครเข้ามาพูดคุยหาพี่เกดมากขึ้น
เกดรู้สึกว่ามีคนเข้าใจมากขึ้น มีคนที่ออกมามากขึ้น ที่จะเรียกร้องความเท่าเทียมกันมากขึ้น ค่ะ
อยากให้ภาครัฐสนับสนุนยังไงบ้าง
ค่ะ
อยากให้ภาครัฐสนับสนุนยังไงบ้าง
อยากให้ภาครัฐ
สนับสนุน
ยังไงบ้าง คือสิ่งแรกเลยเราต้องเริ่มแบบ baby steps เอาให้คนที่เป็น gender เดียวกันแต่งงานจดสมรสทะเบียนสมรสด้วยกัน แค่นี้เป็น step แรกแล้วเป็น step ที่สำคัญมากๆ เพราะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคนที่สองคนที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันเนี่ยจะสามารถมีสิทธิ์หลาย ๆ อย่าง มีครอบครัวด้วยกันมีลูกทั้งคู่จะมีสิทธิ์ในการที่จะต้องเซ็นต้องรับรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้น จุดนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด แล้วก็ดูอาจจะเป็นอะไรเล็กๆ แต่จริงๆแล้วมันคือยิ่งใหญ่มากค่ะ
พี่ลูกเกดคิดว่าเสียงของเราจะถึงจะได้ยินถึงไหมครับ
ได้ยินค่ะ ถ้าไม่ได้ยินนะคะ เราก็จะตะโกนกันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกปีค่ะนะคะ ปีนี้แค่เดินหน้าลานเดี๋ยวพอวันที่ 4 นะคะ จะมี Pride Parade อีก ที่จะเดินจากมาบุญครองมาที่ Central World นั่นก็จะเกดเชื่อว่าคนจะต้องเป็นหมื่นเป็นแสนที่จะมาเดินด้วย เพราะฉะนั้นเขาต้องหันมามองพวกเราแล้วค่ะ
แสดงว่าปีนี้ยิ่งใหญ่มากจริงๆ
ยิ่งใหญ่แล้วก็เชื่อเลยนะคะ จะยิ่งใหญ่ทุกๆปีแน่นอนค่ะ อย่างปีแรกที่เกดทำนะคะ เป็นเสียงเล็กๆ ที่ใส่กระโปรงเป็น rainbow ยาว 10 เมตร มาวิ่งอยู่ข้างหน้าลานนี้ในช่วงโควิดนะคะเป็นแค่คนเดียว พอปีที่แล้วก็เป็น100กว่าคนปีนี้ 500 กว่าคนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้าของเกดจะทำอะไรก็ขอคิดดูก่อนค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็จัดเต็มยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วด้วยค่ะพี่เอก
ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วเดี๋ยววันนี้จะมี Opening Show ด้วยค่ะ ต้องรอดูนะคะ
ให้ฝากให้ติดตาม
ค่ะ ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันนะคะ ผ่าน Muse by Metini แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะคะว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราจะ celebrate กันเป็น celebration ไม่ใช่เป็น fashion show แต่เราจะเป็นแบบ carnival ค่ะ จะสนุกสนานกัน แล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตหลังจากนี้ด้วยนะคะ ร่วมกับทาง Spicy Disc ค่ะ